สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวถ้วยฉาบใช่ที่ไหนล่ะเฮ้ยครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมKRITSOYAนะครับวันนี้เราจะมาแกะ Animax นะครับผมซื้อมาหลายรอบนะครับแต่แทบจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้สั่งทางเว็บไซต์เลยนะครับก็อันนี้สั่งมาจากเว็บของ Animax เลยนะครับแล้วก็มาดูกันไม่ดีฮะเอาไว้แกะซีลนะครับมีดเอามีดใหญ่ นี่มีดใหญ่มีดใหญ่สำหรับแกะซีลซิป อันนี้ผมปิดไว้นะที่อยู่ มันใส่มาสองด้านเลย ปกติผมจะแกะแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรด้านเดียวไงนี่มันใส่มาให้สองด้าน นี่ครับ ข้างในกล่องก็ มีที่คั่นหนังสือนะครับเดี๋ยวนี้ได้ใช้บ่อยนะครับเดี๋ยวนี้ชอบอ่านเดี๋ยวนี้ชอบอ่านนิยายนะครับแต่ว่าคลิปยังไม่ได้ลงก็เลย อาจจะไม่เห็นผมซื้อนะครับอ่านี่ก็หนังสือผิดพลาดนะครับแจ้งได้โอเคเราจะเก็บเอาไว้นะครับได้ โหเล่มมันเต็มหนังสือเลยว่ะแน่นๆนะทุกคนแน่นๆ มีใบเสร็จรับเงินมีที่อยู่ด้วยสามร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้อ่ะไว้ตรงนี้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นการกระแทกแบบทันสมัยของเขานะครับนี่ห่อ เล่มไม่หนามากนะครับเป็นนิยายนะครับเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่ามันถึงยุค Love Comedy แล้ว มันน่าจะกำลัง ถูก แอล ซี มาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีหลายเรื่องที่ผมค่อนข้างอยากจะอ่านนะครับเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เรื่องนี้ค่อนข้างจะโด่งดังนะครับ ขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปผมคงมีชีวิตต่อไม่ได้อีกแล้วมาแล้วผมรออ่านอยู่นะครับนี่ผมไม่ได้ pre-order ไว้ไงผมไปสั่งรอบวันที่ยี่สิบก็เลยได้ของช้านะครับ นี่ครับแล้วมาดูกันอันนี้รูปเล่มนะครับไม่มีตำหนิใดๆใช่ไหมนะครับดูด้านข้างนะครับสวยงามนะครับตามท้องเรื่องมีชื่อญี่ปุ่นนะครับชื่อไทยรูปภาพแล้วก็ Animax Animax เขาจะค่อนข้างพิเศษนะครับเพราะว่าเขาจะเอาปกมาทำใหม่ให้มันมันสำหรับผมผมชอบนะผมรู้สึกว่าเอ้ยแม่งสวยขึ้นนะแล้วก็จะลอง หามุมนะครับคือแกะหนังสือเนี่ยถ้าแกะไม่ระวังมันจะเป็นรอยนะครับแต่มันจะมีแบบเป็นมุมชิมตกนะครับเล็กๆให้เราแบบจิ้มทะลวงเข้าไปนะครับนี่ตรงนี้ฟุ๊บ เราก็จะแกะได้แล้ว จากนั้นเราก็แค่กรีดนะครับตามมุมดีๆให้ไม่โดนหนังสือก็จะถือว่าสวยงามนะครับได้แล้วมั้งนี่ นะครับพอขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ซ้อๆไปก็ได้นะครับให้มันเป็นรอยมันจะได้ฉีกง่ายนะครับถ้าถนอมหนังสือหน่อยนะแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ฉีกกระชากไปเลยครับ แบบเนี้ย เอื้อแต่อันนี้มันฉีกได้นะเพราะว่ามันไม่ติดมุมเป็นกระดาษแบบด้านนะครับสำหรับ เรื่องคุณขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปผมคงอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ เป็นกระดาษแบบ แบบมัน แบบด้านนะครับ ข้างใน มีรูปนะครับนี่น่ารักไหมนะครับแล้วก็ปกในไหนดูซิโอ้ ปกในของผมมีตำหนินิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรผมรับได้นะครับปกในจะเป็นสีดำนะครับเป็นเป็นเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนมีดวงดาวนะครับมีสัญลักษณ์ Animax Book นะครับ Animax นี่ผมค่อนข้าง ถือว่าคุณภาพดีนะครับสำหรับค่าย Animax ถือว่าให้คะแนนในเกณฑ์ดีข้างในก็มันไม่มีอะไรรีวิวให้ดูนะครับสำหรับนิยายแต่ เราจะมาแถมนะครับคือ วันนี้ไปทำธุระที่ร้านการ์ตูนนะครับสง่านะครับก็เดี๋ยวขึ้นเพจให้นะครับใต้ลิงก์ใต้ใต้คลิปนะครับ ก็จะเป็นร้านที่มีรับคนละครึ่งด้วยนะครับก็ผมได้ซื้อมาทั้งหมดสามเล่ม เรามาดูกันครับ มันจะข้ามขั้นหน่อยนะครับเล่มหนึ่งก็คือเรื่องนี้สลาฟเนี่ยเดี๋ยว มีคลิปย้อนให้ดูนะครับเดี๋ยวผมว่าจะลงคลิปนี้ก่อนคือเอ่อเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับสถานการณ์ผมคือที่หายไปคือสอบเสร็จเนี่ยผมก็ต้องไปอยู่ต่างจังหวัดสิบวันเลยนะครับก็ขนคอมมาแหละแต่ว่าไม่ค่อยมีอารมณ์ทำงานเท่าไหร่ครับก็เลยโอเคแต่ว่าที่นู่นเนี่ยมันมีร้านหนังสือการ์ตูนนะครับอยู่ในเมืองแต่เพิ่งผมไปซื้อเยอะมากซื้อบ่อยมากนะครับก็เดี๋ยวจะลงให้ดูว่าคลิปแรกที่จะลงน่าจะเป็น vlog เดินทางนะครับแค่อยากจะลองทำเป็น vlog เฉยๆก็คือเป็นคลิปหนึ่งนะครับส่วนอีกคลิปหนึ่งจะเป็นหนังสือที่ผมไปซื้อมาจากที่นู่นนะครับผมกองไว้แล้วแต่ยังไม่ได้อัดเลย ก็เดี๋ยวจะอัดนะครับต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับผมสนใจที่มันเขียนว่าชิโนอลิสนะครับผมก็อยากรู้ว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่ว่าชื่อเรื่องคืออลิสในดินแดนมหัศจรรย์ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเกมหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้นะครับราคาเก้าสิบห้าบาทหนาใช้ได้นะครับมีดแล้วก็โคตรคมเลยว่ะโคตรเอามันไม่ใช่มีดตัดซิลนะ มีมีดตัดแบบเอ่อพวกงานประดงงานประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยดีนะครับ ที่ต้องใช้ความละเอียดสูงนะครับแต่ว่าใบมีดจะ ไม่แข็งแรงเหมือนคัตเตอร์นะครับจะผมรู้สึกว่ามันน่าจะเปราะบางกว่า ความคมก็มันจะเอ่อเพราะว่ามันเป็นแบบคัตเตอร์มันหักได้ใช่ไหมล่ะแต่อันนี้มันต้องเปลี่ยนใบทั้งอันนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงมากสำหรับใบนี่ครับอลิสตะลุยดินแดนมหัศจรรย์หน่อยขอดูลายเส้นหน่อยสิโว้ โว้ก็น่าสนดีนะครับอันนี้ คงไม่ได้ทำอาจจะรีวิวไม่ทันนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับเมดสาวนักฆ่านะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเท่าไหร่แต่ว่าตอนผมไปหยิบโฮริมิยะมาหยิบผิดเล่มเป็นเล่มสิบสี่ก็เลยบอกทางร้านว่าขอเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นแล้วกันครับเพราะว่าเล่มสิบห้ายังไม่มีในร้านเขาบอกของหมดผมก็โอเคครับเปลี่ยนเรื่องอื่นแล้วก็ เอาเรื่องนี้มาแทนนะครับเมดสาวนักฆ่าผมเคยอ่านแล้วนะเป็นนิโกโพสอะน่าจะเคยมีปะ ผมจำไม่ได้แต่เหมือนจะเคยมีนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเรื่องเมดสาวนักฆ่าก็สนุกดีครับหวานๆแต่ผมไม่ได้ ผมไม่อยากซื้อเพราะว่าผมเป็นพวกที่แบบดูเนื้อเรื่องแล้วขี้เกียจจะอ่านไงซื้อมาก็คงดองนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับสำหรับคลิปแกะ อ่านิยายอนิเมะนะครับส่วนสามเล่มนี้เป็นของแถมจะได้ไม่ต้องแยกคลิปแค่นั้นแหละ <laughs> ก็มีเมษานักฆ่านะครับอลิสดินแดนมหัศจรรย์แล้วก็สลาฟหกนะครับ ก็เล่มสี่เล่มห้านะครับ ไปไหน เดี๋ยวไปดูคลิปอื่นนะครับ ส่วน เรื่องนี้อ้าได้อ่านแล้วอยากอ่านมากนะครับ ผมโคตรอยากอ่านเลยกับอ่าคุณไออาเรียคุณรัสเซียอะไรนั่น ก็รอเหมือนกันประมาณนี้ครับ ถ่ายไปทำปก ตั้งไว้ทำปก ตั้งไว้ทำปก จะได้ไม่ต้องถ่ายรูป แต่แดน <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปจัดองค์ประกอบ ประมาณนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย